คุณผู้ชมคะแน่นอนวันนี้ยังคงต้องจับตาดูท่าทีนะรวมถึงการประชุม จี บี ซี ที่จันทบุรี สิบหกนาฬิกาค่ะที่บอกว่าจะมีการเริ่มการประชุมก็มีแหล่งข่าวบอกว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ตอบรับที่จะเข้าประชุมนี้แล้วประชุมกันในระดับฝ่ายเลขานุการ สาม วันหลังจากนั้น ยี่สิบเจ็ด จะเป็นการลงนามอย่างไรก็ตามแม้ว่าแนวโน้มเหมือนจะดีแต่สถานการณ์ตามแนวชายแดนอย่างที่สระแก้วอย่างนี้ยังเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ยังมีเสียงระเบิดเสียงปืนต่อเนื่องเลยให้คุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ตอนนี้สดๆเป็นอย่างไรกับคุณหนึ่งอรรถพลดวงจินดาเชิญค่ะ
ครับแม้ว่าวันนี้จะมีการประชุมในระดับ จี บี ซี นะครับแต่พบว่าในพื้นที่แนวหน้าในจังหวัดสระแก้วมีการปะทะกันดุเดือดมากกว่าทุกวันนะครับทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เองนั้นต้องวิ่งเข้าหลบซ่อนอยู่ในบังเกอร์ตลอดทั้งวันเนื่องจากว่าทหารกัมพูชานั้นยังมีการยิง BM ยี่สิบเอ็ด นะครับลงมาใส่หลังคาบ้านเรือนชาวบ้านพังเสียหายหลายหลังนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้แนวรบชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วดุเดือดมากกว่าทุกๆวันก็ว่าได้นะครับหลังจากที่ทหารกัมพูชายิงระเบิดและ BM ยี่สิบเอ็ด เข้ามาในพื้นที่บ้านพลเรือนอย่างต่อเนื่องทำให้บ้านของชาวบ้านพังเสียหายหลายหลังจนทหารไทยต้องยิงตอบโต้กลับไปอย่างดุเดือดครับอย่างวันนี้ชาวบ้านที่ยังอยู่ในพื้นที่ต้องอพยพออกมาเพิ่มมากขึ้นขณะที่บางคนที่ยังอยู่ก็ต้องเข้าไปหลบซ่อนตัวในบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยอย่างนายสวรรค์ชาวบ้านอำเภอโคกสูงถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นั่งร้องไห้อยู่ในบังเกอร์นะครับเพราะว่าวันนี้ในพื้นที่มีการยิงระเบิดใส่กันอย่างหนักหน่วงตั้งแต่เช้ามืดต่อเนื่องตลอดทั้งวันแม้ว่าตนเองจะเคยผ่านประสบการณ์สู้รบชายแดนในพื้นที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สมัยที่เขมรแดงสู้รบกันแต่เป็นแค่การยิงกันเองอีกทั้งประเทศไทยก็เคยให้ที่พักพิงแต่รอบนี้กลับถูกทหารกัมพูชาใช้ระเบิดมายิงคนไทยจนชาวบ้านเองต้องเดือดร้อนไปฟังเสียงของชาวบ้านครับ
มันไม่เครียดหรอกแต่มันไอ้ โอ้มันลำบากเหมือนกันนะ มันก็นอนไม่หลับ
งานการก็ไม่ได้ทำนะ
งานการไม่ทำเงินตังก็ไม่มีใช้แล้ว
อืมกี่วันแล้วพ่อ
โอ้ย
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำงานกี่วันแล้ว
ไม่ มันแค่ไปสิบห้าวันละมั้ง
อ่าแล้วจะมี
ตั้งแต่ก็ เริ่มยิงวันแรก
แล้วหนี้สินมีไหม
ก็มีมั่งไม่มีมั่งเนี่ยเขาก็งดให้
อืม อ่าทางดีเขางดให้ไหม
ไม่มีรายได้ เขา
มีรายได้ไหม
ไม่มี
อืม
ไปทำอะไรไม่ได้ด้วยครั้งแรกมันไม่หนักหนาขนาดนี้นะ
อืมอืม
สงครามบ้านเขาเองเนาะอันนี้สงคราม ระหว่างประเทศเนาะ ก็เลยโอ้ทำใจ ลำบาก
โอ
ยัง้มีผู้นำชุมชนเจ้าหน้าที่ชรบดูแลความปลอดภัยบ้านเรือนและทรัพย์สินช่วยออกตรวจตราดูแลความเรียบร้อยแม้จะมีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งช่วยกันสร้างบังเกอร์ไว้ให้ชาวบ้านเข้ามาหลบภัยในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นในหลายจุดไปฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านครับ
ร้อง
เมื่อคืนเนี่ยสามทุ่ม
ครับ
พูดถึงคำสามทุ่มเลยเออมาถึงณเวลาเนี้ยนะ
โอ้ ครับ
ยิงกันมาตลอดเลย
หนัก
หนักมากครับ
วันนี้หนักสุดเลย
หนักสุดครับ
อืม
แต่ส่วนมากเออมีแต่ของเรายิงออกไป
อ๋อ
นะครับแต่ในโซนของเออ กัมพูชาเนี่ย
ครับ
ก็ถ้ายิงมาก็มาตกอยู่ในโซนของเขตตะเข็บของหนองยาแก้วชาวบ้านของเราเนี่ย เริ่มทำกันเองมั่ง
ครับ
แล้วก็มีงบประมาณของนายกอบตตำบลหนองม่วง
ครับ อ่า
มาช่วยเกี่ยวกับผู้ที่ไม่ได้
ครับ ไม่ออกไปข้างนอก
อพยพ ครับนั่นแหละเสริมนะครับ ตอนนี้กำลังทำหลุมไปเรื่อยๆอยู่
ล่าสุดกองทัพภาคที่หนึ่งได้ปฏิบัติการในพื้นที่แนวรบยึดควบคุมพื้นที่ได้แล้วสามแนวรบทั้งพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาบ้านหนองยาแก้วและบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงแต่พบว่าฐานกัมพูชายังยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาอย่างต่อเนื่องล่าสุดกองกำลังบูรพาเข้ายึดที่หมายบ้านคลองแผงตรวจค้นพบวัตถุระเบิดในพื้นที่ฐานที่มั่นเดิมของฝ่ายกัมพูชาเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและระเบิดแสวงเครื่องสภาพพร้อมใช้งานจำนวนมากนะครับจึงเก็บกู้ออกมาได้สำเร็จนอกจากนี้ทหารไทยยังเข้าโจมตีคลังเก็บอาวุธที่ตั้งพลซุ่มยิงที่ตั้งอาวุธยิงวิถีโค้งและระบบติดตั้งหรือสัญญาณสื่อสารที่ใช้ในตึกสูงอย่างกาสิโนหลายแห่งเป็นที่ซุ่มโจมตีทหารไทยโดยกองทัพไทยอยู่ระหว่างปฏิบัติการโจมตีและทำลายให้สิ้นสภาพคุกภัยคุกคามอย่างต่อเนื่องนะครับ จนถึงตอนนี้จะแม้ว่ากัมพูชานั้นจะตกลงในการเจรจาร่วมในระดับ จี บี ซี แล้วนะครับแต่ชาวบ้านในพื้นที่เองบอกว่าไม่รู้จะต้องเจรจากับกัมพูชาอีกสักกี่รอบนะครับเนื่องจากว่ากัมพูชานั้นละเมิดในทุกข้อตกลงกันเลยนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ครับขอบคุณครับคุณหนึ่งอรรถพลครับจนถึงตอนนี้ก็จะเห็นว่ากัมพูชายังไม่สิ้นสภาพภัยคุกคามนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ